สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะ ในช่วงครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่อย่างที่ย้ำมาทุกคลิปเลยนะคะวันนี้ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อยากดูดวงส่วนตัวของตัวเอง add Line มาได้ค่ะ แต่คลิปนี้เป็นดวงทั่วไปเป็นดวงรวมเป็น general reading นะ มันอาจจะไม่ตรงกับชีวิตของเรา หรือเรื่องราวระหว่างเรากับเขาสลับกันก็เกิดขึ้นได้ รับชมไว้เพื่อเป็น guideline นะจ๊ะ อ่าทีนี้ชาวราศีธนูคะ ขอดูหน่อยคนโสดค่ะ คนโสดชาวราศีธนู คนโสดชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้จะ lucky in love หรือว่า lucky in game คะ ขอดูหน่อยนะ คนโสดมีคนแวะเวียนเข้ามานะ แต่ว่าคุณรู้สึกว่าเขาอ่ะยังไม่ตรงตาม ยังไม่ตอบโจทย์อะยังไงดี คือเขายังไม่ได้จอบตอบโจทย์เราอะค่ะ เพราะว่าตัวเราอะเอ่อเหมือนกับว่าคุณเนี่ยอยู่ในครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะ ให้คุณได้เป็นตัวของตัวเอง หรือเคารพในการเป็น เคารพใน ใน เรียกว่ายังไงดีล่ะ คือเหมือนกับว่ายอมยอมให้เราเนี่ยได้เป็นในแบบที่เราชอบ ไม่เคยมากำหนดกฎเกณฑ์เนี้ยค่ะ แล้วเป็นคนที่ ครอบครัวเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเค เข้าใจ แล้วก็อบอุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเลยมีภาพของความรัก ภาพของคนรักว่า ถ้ามีแฟนอยากจะมีแฟนที่ร่วมสร้างครอบครัวไปด้วยกันได้ หรือถ้ามีแฟนก็อยากจะมีเหมือนคุณตารักคุณยาย คุณปู่รักคุณย่า เหมือนคุณพ่อรักคุณแม่ อะไรแบบเนี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ก็เลยรู้สึกว่า คนที่เข้ามาในแต่ละคนนะเวลานี้มันยังไม่ตรง หรือว่ายังไม่น่าสนใจ หรือว่ายังไม่ตอบโจทย์ หรือยังไม่ใช่คนในแบบที่เราตามหา ยังไม่ใช่ความรักในแบบที่เราต้องการจริงๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วจะเป็นยังไงต่อไป โอเค แอนว่านะเร็วๆเนี้ยค่ะ จะมีคนที่เข้ามาอีก แต่ว่าอาจจะเป็นรักต่างวัยเนาะหกไม้ในที่นี้ของแอนนะคะ มันเหมือนกับว่า เอ้ยหกถ้วยขออภัยนะคะหกถ้วย เอ่อความรู้สึกของแอนเนี่ยหกถ้วยในที่นี้มันไม่ใช่รักแบบคนรักเก่าหรือคนเคยรู้จักแต่เป็นเหมือนรักต่างวัยอะค่ะ เป็นความรักในแบบที่คุณอะคู่ที่เหมาะสมกับคุณอะไพ่บอกว่าต้องเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณมากๆ หรือเป็นคนที่เอาคุณอยู่ อายุเท่ากันก็ช่าง แต่เขาจะต้องมีความคิดความอ่านที่ต่างจากเรา โตกว่าเรา หรือเอาเราอยู่นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกคุณมีภาพของคุณ คุณอาจจะแบบ อุ้ยคุณอยากให้เหมือนคุณแม่รักคุณพ่อ อยากให้เหมือนคุณพ่อรักคุณแม่ อยากให้ดูเป็นคู่ที่น่ารักเหมือนคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าคุณน้าคุณอาเนี่ย เรามีภาพอยู่ในใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักในแบบเด็กๆ ความรักในแบบวัยใส หรือใครที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าโอ๊ยวุ่นวายจังเลยมีปัญหาจังเลยเนี่ย คุณจะไม่เอา แล้วไพ่บอกว่า คนคนเนี้ยจะเป็นคนในแบบที่เขาจะต้องเป็นผู้ใหญ่กว่าเรา หรือว่าโตกว่าเราในด้านความคิด หรือต้องคุณคุณคบเอ่อคุณคบคนที่อายุน้อยกว่า หรือคนที่มีความคิดเป็นเด็กๆอ่ะมันจะไม่ค่อย work แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไพ่บอกว่า เอ่อบางทีเราอาจจะเอาสเปค หรือเราอาจจะเอาภาพจำเหล่านี้นะคะมาเป็นตัวกำหนดมากเกินไปไพ่บอกว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยความรักที่ผ่านเข้ามามันเลยทำให้เราเหมือนกับว่าเราอ่ะไปทำร้ายจิตใจคนอื่นโดยไม่รู้ตัวนะคะพอเราคุยไปปุ๊บเรารู้สึกว่าเขาไม่ใช่อ่ะเขาไม่ใช่ในแบบที่เราอยากได้อ่ะทั้งที่เขาก็ดีไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะเขาก็ดีแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ตรงกับ กับสิ่งที่เราคิดอ่ะเราก็เทเขาเลยหรือเราก็แบบเออไม่เอาละหรือเป็นเพื่อนกันเถอะหรืออะไรแบบนี้มันทำให้กลายเป็นว่าเราอาจจะทำร้ายความรู้สึกของคนหรือว่า ทำให้เขาเสียใจโดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจเราคิดแค่ว่าเออไม่ตรงก็แยกย้ายถ้าไม่ใช่ก็แยกย้ายหรือว่าเออก็ไม่อยากคุยต่อแล้วอะรู้แล้วว่าไม่ใช่แต่ความไม่อยากคุยต่อของเราคือเราไม่อาจจะไม่ชัดเจนแต่แรกคือเราไม่กล้าที่จะตัดเราก็แค่แบบ อ่านแต่ไม่ตอบโทรมารับมั่งไม่รับมั่งคือเหมือนค่อยๆทำให้เขารู้รู้สึกตัวว่าเออโอเคมันมันไม่ work แล้วนะแบบนี้เราไม่เอาแล้วนะซึ่งอันเนี้ยไพ่บอกว่าอยากเตือนให้ระวังตรงนี้นิดนึงนะคะว่า ถ้าคุยแล้วไม่ใช่นะคะก็ให้บอกเขาไปตั้งแต่แรกว่าไม่ใช่หรือถ้าใครที่เราเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่าโอ้ยคนนี้ไม่น่าจะใช่หรอกเป็นเพื่อนกันดีกว่าก็อย่าไปคุยแบบให้ความหวังกันตั้งแต่แรกแบบนี้ค่ะถ้าเรามีคติหรือว่าเรามีภาพของเราในใจแล้วเนี่ยนะคะนอกจากจะให้ความเป็นธรรมกับตัวเองแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับผู้อื่นด้วยนะว่าถ้ารู้ว่าเขาไม่ใช่ก็ให้รีบบอกเขานะคะหรือว่าถ้ารู้ว่าเขาไม่ใช่อย่าดึงเขาเข้ามาตั้งแต่แรกนะอรอคนที่คู่ควรกับคุณมีแน่นอนนะคะแต่ในระหว่างกว่าที่จะเจอคนคนนั้นเนี่ยมันจะมีคนอื่นเข้ามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ มันเลี่ยงการที่เราอาจจะไปทำร้ายใครโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ เราอาจจะคิดว่าเออก็ลองดูลองคุยกันดูก่อน แต่อีกฝ่ายนั้นเขาคุยกับเราแล้วเขาอาจจะชอบเรามากๆ พอถึงวันที่เรารู้สึกว่าโอ๊ยไม่ใช่แล้วว่ะเขาอาจจะเต็มร้อยกับเราแล้วอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตรงนี้ไว้นิดนึง เพราะว่าคุณน่ะมีสเปคที่ค่อนข้างชัด หรือรู้ความต้องการของตัวเองแบบชัดเจนเลยอะค่ะนะคะ อ่ะมาถึงคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธนูค่ะ ชาวธนูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างคะ โอเค คุณจะมีตัวเลือกใหม่เข้ามา คุณจะเป็นฝ่ายที่มีช้อยส์อื่นๆเข้ามาในชีวิตบ้างแล้วนะคะ เป็นตัวเลือกที่โอเคเลยแหละนะคะ แต่ว่า ปัญหาอยู่ที่ว่า คุณอาจจะไม่พร้อมที่จะปล่อยคนเก่าไปอะ คนที่คุณกำลังดีลอยู่ด้วยตอนนี้ หรือเขาอาจจะไม่ยอมปล่อยคุณก็ได้นะคะ กลายเป็นว่าพอมีตัวเลือกใหม่เข้ามา เขาอาจจะหึงหวง หรือเขาอาจจะกักเราเอาไว้ จากเมื่อก่อนไม่ค่อยสนใจ พอเห็นเราเริ่มไปสนิทกับคนอื่น อ้าว กลับมาห่วงก้างเราแบบนี้ แล้วมันก็จะทำให้มีปัญหา มีปากเสียงนะคะ หรืออาจจะทำให้คนที่เขาเข้ามาใหม่เขารู้สึกว่า อ้าว ไหนบอกไม่มีแฟนไง แบบนี้นะคะ เขาจะแบบแสดงตัวแบบนี้นะคะ ให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ว่า เอ้ย คนนี้ของเราอยู่นะ หรือเอ้ยเราคุยกับเขาอยู่นะ หรือเอ้ยคนนี้ไม่ได้โสดหน้าอะไรเงี้ย มาแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากขึ้นนะคะ เมื่อมีคนอื่นมาสนใจเราอะไรแบบนี้ค่ะ ขอดูความรู้สึกของคนเก่าก่อน ขอดูความรู้สึกของคนที่เรากำลังดีลด้วยตอนนี้หน่อย อย่างที่บอกอะ ตอนมีก็ไม่ค่อยสนใจหรอกนะคะ แต่พอจะเสีย พอรู้สึกว่าจะเสียไปแล้วอะเออเริ่มเสียดายละ เริ่มแบบ เอ้ย เขาก็เป็นตัวเลือกที่ดีนี่หว่า เขาก็เป็นอีกช้อยส์นึงที่โอเคอะ แล้วทำยังไงดีนะคะ ในขณะที่ตัวเองก็ไม่ได้มีเราคนเดียวนะ ตัวเองก็มีคนอื่นด้วย มีคนคุยอยู่ด้วย บางคนมีแฟนแล้วด้วยซ้ำอะนะคะ เขาก็เลยกักเราเอาไว้แบบ ก็จะเสียดายอะ ไม่อยากเสียให้ใครอะ แต่ว่าคบอยู่ต่อไปแล้วจะจริงจังกับเราไหมก็ยังไม่ได้สนใจเรามากขนาดนั้นหรอก แต่อยู่กับเราแล้วมีความสุขอะ ในเวลาที่เขาอยากจะมีเขาก็มีความสุขได้เพราะเราแบบเนี้ยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาถึงอีกคนนึงล่ะ คนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาล่ะ โอเคกว่าไหม คนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดมากนะคะ ค่อนข้างที่จะระวังตัวในเรื่องของความรัก แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ชอบที่จะต้องเสี่ยง หรือว่าถ้ารู้สึกว่า เหมือนกับอย่างที่แอนพูดไว้ตั้งแต่แรกอะที่ไพ่บอกอะถ้า คนที่คุณดิวอยู่เขาแสดงตัวว่าเฮ้ยคนนี้คุยกับเราอยู่นะเอ้ยคนนี้ฉันเป็นฉันเป็นคนที่ดีลกับเขาอยู่ตอนนี้นะเขาไม่ได้โสดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคนที่คนนี้จะถอยไปเลยเขาจะไม่เอาเลยค่ะเขาจะไม่ชอบความสัมพันธ์แบบนี้นะคะเพราะว่าเขารู้สึกว่าถ้าเขารักใครเขาอยากให้คนคนนั้นรักเขาเหมือนที่เขารักอยากจะได้ความรักที่ซื่อสัตย์จริงใจไว้ใจได้อยากจะเริ่มคุยกันในแบบที่ไม่อยากแบ่งกับใครอะถ้าถ้าคิดว่าศึกษากับคนนี้แล้วก็คือคุยกับคนนี้คนเดียวแบบนี้เขาจะเป็นสไตล์นี้ค่ะเพราะฉะนั้นทีนี้เนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของชาวธนูที่จะเลือกเนาะว่าคุณจะเอายังไงเพราะว่าเอ่อบางทีเนี่ยคนอื่นมาฟังนะคะถ้าไม่ใช่ชีวิตเราเราฟังเป็นแบบถ้าเรามาฟังเป็นวิทยาทานอย่างนี้เนาะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยก็ต้องเลือกคนใหม่ดิวะคนใหม่เขาดีขนาดนี้แต่บางทีพอมันไม่เกิดขึ้นกับเราเราก็ไม่เข้าใจอะเนาะว่าเออบางทีอะรู้ว่าคนนี้ดีคนนั้นไม่ดีแต่ก็มันก็รักอะให้ทำยังไงเพราะฉะนั้นไพ่ก็เลยบอกว่า อ่ะคุยกับตัวเองณเวลานี้ไม่ต้องคุยกับใครคุยกับใจตัวเองนะคะว่าคุณอยากจะเสี่ยงกับคนคนนี้อีกนานแค่ไหนและถ้าคนใหม่เข้ามาแล้วปล่อยให้หลุดมือไปจะมีใครที่ดีแบบนี้หลุดเข้ามาในชีวิตเราได้อีกไหมโอกาสบางโอกาสมันเข้ามาแล้วมันหลุดลอยไปเลยนะหรือเรายังอยากจะรอคนคนนี้อยู่เรายังหวังว่าเอ้ยสักวันมันน่าจะ work ว่ะสักวันนึงเขาต้องเห็นค่าเราสักวันนึงมันต้องจริงจังได้ ถ้าเราไม่หลอกตัวเองอะนะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าคุยกับตัวเองเยอะๆณเวลาเนี้ยคุยกับตัวเองเลยค่ะนะคะมันมันถึงเวลาที่เราอาจจะต้องเสี่ยงไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งแต่อาจจะต้องเลือกเปอร์เซ็นต์ที่ เราคิดว่ามันน่าจะ work มากที่สุด สำหรับเราอืมไม่ต้องสำหรับใครนะ คนมีคู่ล่ะ คนมีคู่ชาวธนูเป็นยังไงบ้างคะ คนมีคู่ชาวธนู เออ มันจะมีเรื่องของการที่มีตัวเลือกหรือมีคนอื่นเข้ามาในชีวิตอะนะคะ ทีนี้เนี่ยบางคู่เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กัน ความรู้สึกของแอนคือ เอ่อ จะเป็นเราซะมากกว่านะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าแฟนเราอยู่ไกลหรือว่าด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างในช่วงนี้อาจจะไม่มีเวลาให้กันหรืออะไรแล้วความรู้สึกของเรามันอาจจะแอบเผลอแอบหวั่นไหวนะคะ แอบแบบ เอ่อเผลอไผลไปให้กับคนใกล้ตัวหรือกับใครที่เข้ามาแล้วอุ้ยดูแบบดูเอาใจจังเลย ดูเป็นห่วงเป็นใยจังเลย ดูแบบพร้อมที่จะให้เวลาเราได้ในขณะที่แฟนเราในช่วงนี้อยู่ไกลออกไป หรือไม่ค่อยมีเวลาให้เราอะไรแบบเนี้ย ความรู้สึกระวังนิดนึงนะคะ ใจคุณเหมือนมันจะเริ่มเปลี่ยน แล้วจะเป็นยังไงอีก มันจะมีการถามตัวเองเกิดขึ้นละ เออ ถ้าเรา move on เออ ถ้าเรา ถ้าเรา อยากจะไปเริ่มต้นใหม่ หรือถ้าเราอยากจะคบกับคนนี้มันจะเป็นยังไงนะ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันเริ่มโอเคมากขึ้น มันจะเป็นยังไงนะ ระวังการที่จะเผลอให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าแฟนเราอะค่ะ นะคะ มันจะกลายเป็นว่ามันจะทำให้มีปัญหาในอนาคต มันพูดยากนะ ประเด็นเนี้ยนะคะสำหรับคนมีคู่อะ ลำบากใจทุกครั้งที่อ่านไพ่ของคนมีคู่นะคะอ่าเอาเป็นว่าระวังใจตัวเองให้ดี เอาอย่างนี้ดีกว่าอ่ะพูดกลางๆ ระวังใจตัวเองให้ดี ระวังจะได้ไม่คุ้มเสีย ทำอะไรก็ขอให้คิดให้มากๆ ตัดสินใจให้เยอะๆ บางทีสิ่งที่เราคิดว่าดีมันไม่ใช่สิ่งที่มีอนาคตรออยู่อะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดไพ่ย้ำแหละ คิดให้ดีๆ จะทำอะไรคิดถึงใจคนของเรา คิดถึงคนที่รอเราอยู่ที่บ้าน คิดถึงคนที่ เอ่อ เป็นคนสำคัญของเราอะ คิดเยอะๆ คิดเยอะๆ เน้นย้ำอย่างนี้เลย คิดเยอะๆ นะคะ อ่ะ ครบแล้วทั้งสามสถานะ เดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ